สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาดูทุเรียนมือใหม่หัดปลูก นี่ครับ ทุเรียน มือใหม่หัดปลูก ครับ มาดูนี่ทุเรียนหนึ่งปีครับนี่ครับ มือใหม่หัดปลูกครับนี่ครับหนึ่งปี นี่ครับปลูกแซมในสวนไผ่ครับลองดูว่าจะเป็นยังไงครับ ทุเรียนหนึ่งปี นี่ครับ หนึ่งปี คือชาวสวนมือใหม่ ออกมาก็เลยมาลองปลูกดู นี่ครับ เราชาวสวนมือใหม่ ครับปลูกแซมในสวนไผ่นะครับต้น ปลูกไว้ไม่เยอะครับ สิบกว่าต้นลองดูครับนี่ครับ ว่ามันจะได้ผลไหมครับ นี่ครับ เป็นทุเรียนมือใหม่เพิ่งจะมาใส่ปุ๋ยวันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วครับ ครับครับอีกต้นนะครับ ทุเรียนหนึ่งปี ครับยังไม่ครบหนึ่งปีหรอกครับประมาณ สิบเดือนครับเนี่ยทุเรียน สิบเดือน นี่ครับ นี่ทุเรียนสิบเดือนนี่ครับ สวนมือเสียสวนมือใหม่นะครับ นี่ครับเออก็ลองดู ว่า จะเป็นยังไงจะได้ผลกับเขาไหม เออนี่ครับ ต้นกำลังสวยๆแมลงก็กินใบ ครับ ต้น ต้นนี้ ครับ นี่มาใส่ปุ๋ย นิดหน่อยครับ ใส่ปุ๋ยแล้วครับ นี่ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ